สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้อยู่กับเออน้องจูแล้วก็มาอยู่กับเสื้อผ้าเลอะ เลือด เพราะว่าเมื่อวานเราไปฆ่าซอมบี้กับ creeper ใช่ปะ วันนี้เราไม่ได้ทำอะไรหรอก อ่ะ นะ ไม่ได้ทำอะไรหรอกจะเสียเวลามาสร้างบ้านเฉยๆเอาอะ เริ่มสร้างกันดีกว่า จะเสร็จแล้วเดี๋ยวบอกนะ จุ๊บจุ๊บ อืมเสร็จแล้วบ้านอันนี้จะเป็นกล่องครับ อันนี้คือประตูอันนี้คือภาพจิบนิดเดียวโอเคนี่คือบ้านเอาบ้านน้อยๆก่อนนะกันเพราะว่ายังหาของไม่ได้ เมื่อกี้เอา diamond ไปเออคราฟของหมดแล้วไง แล้วก็เอาบ้านแค่นี้ก่อนมาดูภายในบ้านกันเลย ยูฮู โอเคภายในบ้านก็จะมีน้องหมา ที่นอนหีบแล้วก็เตาเผาและกล่องครับ เอาละ โอ้ เดี๋ยวไปดูที่ประตูสิ ไปที่ประตูก่อน เออ เสื้อผ้าเปื้อนลงไปที่น้ำดิเสื้อผ้าจะหายเปื้อนไหมไปดูกันเลย โว้วเสื้อผ้าหายเปื้อนจริงๆด้วย เอาละ ถ้า น้ำแบบนี้ใช้ได้เลยเนาะเนาะ ดีดิ ดูดิ โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดฮ่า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  วุชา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  อืมฆ่าได้ หลายตัวแล้ว อ่ากลับมาเสื้อผ้าเปื้อนเหมือนเดิมฮ่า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 ชอบดิ มันเท่ไง เสื้อผ้านี่เลือดโอ้โหสุดยอดงั้นไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะ เอาล่ะถ้าใครชอบมากๆกด subscribe นะคะ มาอย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะลาก่อย